ค่ะวันนี้เป็นเคสของโรคหัวใจเลยนะคะเป็นเคสของคุณแม่ท่านหนึ่งค่ะอายุ 69 ปีเดิมเนี่ยคุณแม่ก็มีภาวะเรื่องของไขมันอุดตันเส้นเลือดนะทานยาอยู่แล้วก็เหมือนคุมโรคได้ก็ดูปกติดีนะคะแต่ทีนี้ต่อมาเนี่ยคุณแม่เกิดมีอาการนะเหนื่อยผิดปกติจนต้องแบบลูกต้องพาไปหาหมอนะคะอาการก็คือเหนื่อยตลอดเวลาแค่เดินเนี่ย3 เมตรก็เหนื่อยมากแล้วตอนนอนก็มีอาการเวียนหัวด้วยนะคะทีนี้พอคุณหมอตรวจแล้วค่ะก็พบว่าคุณแม่มีเรื่องของภาวะหัวใจโตร่วมด้วยเพิ่มเข้ามานะคะทีนี้ลูกสาวค่ะก็ไม่สบายใจเพราะว่าโรงพยาบาลที่คุณแม่ไปตรวจรักษาอยู่เนี่ยก็ได้ทำหนังสือส่งตัวให้คุณแม่ไปตรวจอีกโรงพยาบาลหนึ่งนัดคราวหน้านี่อีกเป็นเดือนเลยทำให้ลูกสาวเนี่ยก็ต้องมองหาตัวช่วยเพื่อให้คุณแม่เนี่ยรู้สึกดีขึ้นแล้วเพราะว่าแม่เหนื่อยมากอาการไม่ดีหลังจากที่ลูกสาวเนี่ยได้มาเจอนี้นะคะก็นี้ก็ได้สอบถามข้อมูลแล้วก็ขอข้อมูลเป็นเรื่องของผลการตรวจนะคะซึ่งก็ได้มาเป็นตัวใบส่งตัวแล้วก็ผล
อืม
EKG แบบนี้ก็ทำให้นี้ทราบนะคะว่าคุณแม่เนี่ยอาการก็ระดับหนึ่งนะคะแล้วก็มีเรื่องของภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะร่วมด้วยเป็นภาวะ PVC นะคะนี้ก็ได้แนะนำให้ทานอาหารอย่างไรดูแลตัวเองอย่างไรแล้วก็แนะนำให้ทานสารอาหารเจลของเราค่ะเป็น
อืม
HRT และ UMI นะคะให้ทาน
ค่ะ
HRT 2 นะคะแล้วก็ UMI 1 ค่ะเป็นเซตฟื้นฟูแบบเร่งด่วนไปเลยนะคะเพราะแม่อาการเยอะผลค่ะผลก็คือว่าแค่แม่นะคะทานไป3 วันลูกสาวบอกว่าดูสดชื่นขึ้นดูมีเรี่ยวแรงขึ้นแล้วพอครบ10
ค่ะ
วันนะคะลูกสาวส่งข้อความมาทักทายกันค่ะว่าแม่เนี่ยสามารถที่จะลุกขึ้นมาด่าหลานได้แล้วเขาดีใจมากแล้วก็ครอบครัวดีใจมากแล้วก็ขอขอบคุณผลิตภัณฑ์เจลของเรามากๆเลยผลิตภัณฑ์ของเราค่ะเจล HRT และ UMI ค่ะทานเข้าไป10 วันคุณแม่มีแรงหัวใจทำงานดีขึ้นนะคะสามารถที่จะลุกขึ้นมาทำนู่นทำนี่ได้รวมถึงด่าหลานได้ด้วยค่ะ
อืม
นี่ก็เลยแนะนำต่อนะคะว่าการบำบัดแบบนี้ค่ะมันใช้เวลาขอให้ทานต่อเนื่องนะคะ 3-6 เดือนค่ะเพราะการที่เราจะเอาสารอาหารเข้าไปช่วยเหลือเนี่ยเท่ากับการเติมสารอาหารที่ถูกต้องให้กับหัวใจเป็นเรื่องที่ต้องใช้เวลาแต่ว่าเป็นเรื่องที่ยั่งยืนนะคะที่สำคัญก็คือปลอดภัยและไม่ทำลายร่างกายค่ะ ลูกสาวก็ตัดสินใจว่าเดี๋ยวก็จะขอดูแลคุณแม่ด้วยผลิตภัณฑ์ของ
อืม
เจลพลัสนะคะ HRT แล้วก็ UMI ต่อเนื่องค่ะขอขอบคุณผลิตภัณฑ์ของเรามากค่ะ
โอเค ค่ะสำหรับคุณแม่ท่านนี้นะคะเดี๋ยวเราขอสรุปนิดนึงนะคะคุณแม่ท่านนี้อายุ69ปีนะคะ69ปีท่านคือเป็นไขมันอุดตันในเส้นเลือดอยู่แล้วแล้วก็ทานยาอยู่แล้วแต่ยาอาจจะไม่ใช่คำตอบเนาะแล้วก็เลยมีอาการมาอีกใช่ไหมคะมีอาการเหนื่อยง่ายเดิน3เมตรก็เหนื่อยแล้วแบบนี้นะคะและมีหัวใจโตร่วมด้วยหัวใจเต้นผิดจังหวะคนนี้แนะนำให้ทาน HRT 2 ซองแล้วก็UMI 1 ซองนะคะร่วมด้วยช่วยกันกับการทานอาหารที่ถูกต้องตามที่คุณนี้แนะนำนะคะผ่านไป3วันรู้สึกว่าอาการดีขึ้นเนาะคุณแม่สดชื่นขึ้นค่ะ10วันนะคะกับการที่ลุกขึ้นมาบ่นหลานได้นี่แสดงว่าเริ่ม หัวใจเริ่มดีขึ้นแล้วนะคะ สารอาหารของเรานะคะ HRT ก็มีสารอาหารที่ดูแลหัวใจ 7 ชนิดใน 1 ซองเลยนะคะ แล้วด้วยความเป็นรูปแบบเจลก็เลยทำให้คุณแม่ท่านนี้นะคะ ดีขึ้นได้เร็วนั่นเองค่ะ ก็ดีใจกับเคสนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณคุณนิที่แบ่งปันเคสดีๆนี้ให้เรานะคะ ขอบคุณมากค่ะ
กดติดตามและกดกระดิ่งเลยค่ะ Please subscribe to see new video.